สวัสดีครับท่านที่เข้ามารับชมนะครับผมครูพรเทพพัดเปลี่ยน จากโรงเรียนฝึกอาชีพกรุงเทพมหานครหลวงพ่อทวีศักดิ์ สำหรับวิดีโอคลิปนี้นะครับครูก็จะนำท่านที่ชอบศึกษาหาความรู้ เพื่อจะนำความรู้ที่ได้รับไปใช้ในการบำรุงดูแลรักษาซ่อมแซมแก้ไข หรือว่าจะลองฝึกหัดเปลี่ยนอะไหล่รถจักรยานยนต์ในเบื้องต้นด้วยตัวของท่านเอง ก็มารับชมปัญหาที่เกิดขึ้น กับรถที่ใช้ระบบจ่ายน้ำมันเชื้อเพลิงแบบคาร์บูเรเตอร์ และใช้น้ำมันพวกตระกูลโซฮอล์ทั้งหลายนะครับ ด้วยหน้าที่ของความเป็นครูเนี่ยนะครับเวลาเราสอนนักศึกษาหรือลูกศิษย์เราเนี่ย ครูก็จะต้องพยายามให้ลูกศิษย์เนี่ยรู้นะครับให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ แต่ในโลกแห่งความเป็นจริงเนี่ยนะครับนักศึกษาที่มาเรียนที่โรงเรียนฝึกอาชีพเนี่ย คือจะเจอปัญหานะครับทั้งในเรื่องคุณวุฒิวัยวุฒิประสบการณ์แต่ละคนมีวัยไม่เท่ากันมีคุณวุฒิไม่เท่ากันมีประสบการณ์มาไม่เท่ากัน เพราะฉะนั้นด้วยเวลาที่จำกัดจะสอนให้ทุกคนเนี่ยรู้แบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยคือมันเป็นไปได้ยาก นะ บางคนรู้นะครับ แต่ไม่เข้าใจ นะครูเขาจะต้องพยายามทำให้นักศึกษาเนี่ยเข้าใจให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ นะใช้คำว่าพยายามนะครับแล้วก็ไม่มีทางนะครับที่นักศึกษามาเรียนด้วยเวลาจำกัดแล้วจะเข้าใจได้อย่างลึกซึ้งอันนี้คือก็ต้องไปศึกษาเรียนรู้เพิ่มเติมต่อ แล้วก็จะพยายามให้นักศึกษาเนี่ย ฝึกปฏิบัติให้เกิดทักษะให้ทำงานเป็นขั้นเป็นตอนให้ได้ แต่ก็ข้อแม้ข้ออ้างเหมือนเดิมคือด้วยขีดเวลาจำกัดนะจะมาสอนนักศึกษางัดยางอย่างเดียวทั้งเทอมเลยถ่ายน้ำมันเครื่องอย่างเดียวทั้งเทอมเลยมันก็ไม่ได้ เช่นเดียวกันกับปัญหาตรงนี้นะครับนะเวลาครูทำคลิปลงไปนะครับก็มีผู้ชมเนี่ยคอมเมนต์มาถาม เวลาเราตอบไปเนี่ยนะครับจะให้ผู้ชมท่านนั้นเนี่ยรู้เข้าใจ ปฏิบัติงานได้แก้ปัญหาได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันก็คงเป็นไปได้ยากนะครับ ก็เลยพยายามจะทำให้ท่านผู้ชมเนี่ยนะครับได้รู้และเข้าใจนะครับ รถทั้งสองคันมีปัญหาอย่างไรเดี๋ยวครูขออนุญาตไปนั่งอยู่ตรงหน้ากล้องนะครับอ่า ก็ต้องอธิบายให้ท่านเข้าใจก่อนนะ ทั้งสองคันเนี่ยเป็นเครื่องยนต์สี่จังหวะทั้งคู่ ทั้งสองคันใช้ระบบส่งกำลังงานด้วยสายพานหรือระบบส่งกำลังงานแบบ ซี วี ที ทั้งคู่ ทั้งสองคันใช้คาร์บูเรเตอร์แบบ เอส ยู หรือ ซี วี มันเรียกอยู่สองชื่อนะถ้าเรียกตามศัพท์สากลหน่อยนะครับ ถ้าเรียกแบบไทยๆก็คือคาบูสูญญากาศคาบูแบบไดอะแฟม นะส่วนถ้าเป็นคาร์บูเรเตอร์แบบนี้เขาเรียกว่าคาร์บูเรเตอร์แบบ วี เอ็ม ถ้าภาษาช่างบ้านเราคือคาร์บูเรเตอร์แบบลูกชัก โอเคนะวันนั้นทั้งสองคันที่เหมือนกันละใช่ไหมครับสี่จังหวะ สายพานคาบูแบบเดียวกันแต่ ซ้ายมือมีโอคูเนี่ยเป็นคาร์บูเรเตอร์ใช้โช้คแบบลูกสูบโช้คด้วยมือ ใช้สายโช้คนะลักษณะโช้คเป็นลูกสูบ ส่วนขวามือเป็นโช้คแบบไฟฟ้าเป็นออโต้โช้ค ส่วนคันเนี้ยออโต้โช้คเขาทำงานสมบูรณ์หรือเปล่านี่คือครูไม่ได้ไปรื้อต่อนะครับ นะอันนี้คือแค่มาล้างคาร์บูเรเตอร์ คันนี้เปลี่ยนไส้กรองอากาศใหม่ ของแท้ เปลี่ยนหัวเทียนใหม่แท้ตรงรุ่น คาร์บูเรเตอร์พี่ปุ้ยล้าง แต่ระยะห่างวาล์วไม่ได้เช็ค แล้วเครื่องยนต์ผ่านการใช้งานมาแน่นอนท่านผู้ชมต้องเข้าใจต้องมีการสึกหรอถูกไหมครับอันนี้คือว่ากันตามสภาพจะดีก็แค่อะไรครับกรองอากาศหัวเทียนกับคาบูล้างใหม่ ส่วนซ้ายมืออันนี้ท่านก็ชมมาหลายคลิปอันนี้คือครูผ่าเครื่องโอเวอร์ฮอนเปลี่ยนวาล์วปรับหน้าวาล์วบดวาล์วระยะห่างวาล์วได้ตามมาตรฐาน คาร์บูเรเตอร์ของแท้เจ้าของบอกเบิกมาจากศูนย์เลยนะครับ แล้วตอนได้มาทีแรกเนี่ยหลังจากประกอบเครื่องเสร็จเนี่ย คันเนี้ยเวลาติดเครื่อง มันติดได้ง่าย แต่เวลามันติดอ่ะตอนมันเดินเบาเนี่ยมันจะมีจามฝัด ฝัดเป็นบางช่วง นะครับแล้วก็บิดคันเร่งเร่งเลยเนี่ยบิดไม่ได้จะวูบดับซึ่งเดี๋ยวครูจะทำให้ดูทั้งสองคัน จากนั้นได้เอาคาร์บูเรเตอร์คันเนี้ยซึ่งต้องขออนุญาตเจ้าของรถเขาก่อนนะครับว่าของเขาของใหม่ ก็ให้พี่ปุ้ยโทรไปคุยเขาบอกอนุญาตให้ล้างเลย พอล้างเสร็จปุ๊บรถก็ติดง่ายเหมือนเดิม เดินเบาอาการที่มันจามฟัด ฟัดหายไป แต่ยังมีปัญหาอยู่คือเมื่อติดเครื่องปุ๊บแล้วเราจะบิดคันเร่งออกตัวไปใช้งานปั๊บจะเจอปัญหาทั้งสองคัน คันนี้ที่ครูแจ้งไปเครื่องทำไมครับโอเวอร์ฮอนใหม่ นะครับ อ่าวาล์วเวิลปรับใหม่นี่คือครูมั่นใจว่าครูทำเครื่องเขาได้สมบูรณ์ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้เก่า ไม่ได้ยุ่งกับเครื่องแค่กรองอากาศหัวเทียน แล้วก็อะไรนะครับ
คาคาบู รัก
อ่าล้างคาบู ทีนี้เดี๋ยวครูจะมาติดให้ดูนะครับว่ามันเป็นอย่างที่ครูว่าไหมกับการเติมน้ำมันโซฮอล์ จอดรถทิ้งค้างคืน อากาศเย็น นะครับ ส่วนเดี๋ยวท่านใดจะแย้งมาว่า ของผมไม่เห็นมีปัญหาอะไรเลย ท่านไม่มีปัญหาท่านก็ดีแล้วถูกไหมฮะเอออันนี้เขามีปัญหาคือครูมาทำเกิดรถท่านใดท่านใดใช้รถอย่างนี้อยู่ท่านจะได้มีความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องว่า มาติดเครื่องปุ๊บจะบิดไปใช้งานปั๊บเนี่ยกับรถเก่าคาร์บูเรเตอร์แบบ ซี วี หรือ เอส ยู กับน้ำมันโซฮอล์เนี่ยมันไม่สามารถทันใจท่านได้ นั้นถ้าเกิดท่านอยากจะให้ติดง่ายเข้าเกียร์ปุ๊บบิดคันเร่งปั๊บไปเลยท่านก็ต้องขายรถไปออกเป็นรถอะไรครับ
อืม
เป็นรถหัวฉีดนะครับ
มันหัวฉีก
แล้วเดี๋ยวครูคุยกับโจโจดูกล้องให้ครูอยู่ว่า เดี๋ยวครูจะทำคลิปเกี่ยวกับคาบูว่าทำไมมันสตาร์ทติดยากให้คือตั้งใจมานานละแต่เดี๋ยวหาเวลาสะดวกเพราะว่ามันจะมีรถบางยี่ห้อบางรุ่นเนี่ยเขาเอาคาร์บูเรเตอร์เนี่ยไปแก้ไขไปพัฒนา ว่าจะทำอย่างไรถ้ารถคันนั้นเนี่ยใช้น้ำมันโซฮอล์แล้วมันจะติดง่าย กับอีกเรื่องหนึ่งครูเคยแจ้งมาแล้วนะครับคือครูทำคลิปเสร็จไปแล้วล่ะแต่มามาตรวจสอบแล้วคลิปมันไม่สมบูรณ์ก็คือเรื่องไอระเหยน้ำมันเครื่อง กับเรื่องของระบบวาล์วเติมอากาศ จะทำอธิบายแล้วท่านจะได้มีความรู้มีความเข้าใจที่ถูกต้อง โอเคนะนั้นเดี๋ยวครูเริ่มจากคันนี้นะครับคันนี้สตาร์ทมือได้สตาร์ทเท้าได้ส่วนคันคลิกสตาร์ทเท้าไม่มีมานั่นเดี๋ยวครูจะเป็นสตาร์ทมือทั้งคู่ ครูเปิดซิงแจนะครับข้อแม้รถออโต้คือต้องทำไมครับ
ต้องบีบ
บีบเบรกอ่ะครูบีบเบรก เนี่ย รถติดละแต่จะเบาดับ อ่าเดี๋ยวครูจะใช้โช้คช่วยนะครับ อ่าอันนี้คือครูใช้โช้คช่วยนะ จะติดได้ง่ายขึ้นแล้วเดินเบาได้ เดี๋ยวครูขออนุญาตวอร์มเครื่องนับหนึ่งถึงยี่สิบ หนึ่งสองสาม สี่ ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบครูยกเลิกโช้ค ครูยกเลิกการทำงานโช้คแล้วนะครับดันโช้คกลับเครื่องยนต์ติดเดินเบาได้แล้วนะ ทีนี้จำลองสถานการณ์การใช้งานจริง เจ้าของรถก็ทำไมครับ
บิดเลย
รถออโต้คือบิดอย่างเดียวใช่ไหมครับอ่าดูนะครับบิดคันเร่ง เนี่ย มันจะมีอาการคือบิดแล้วทำไมก่อนครับ วูบ
วูบ
บางครั้งบางคันทำไมเลยครับบิดคันเร่งปุ๊บ
ดับ
วูบแล้วดับ
ดับ
พูดง่ายๆคือบิดแล้วมันไม่เป็นไปตามใจตามข้อมือเรา เนี่ย บิดแล้วทำไมครับ วูบจะสะดุดอยู่ช่วงหนึ่ง
วูบ
แล้วเดี๋ยวครูจะติดเครื่องทิ้งไว้แล้วดูนะว่า พอเครื่องมันเริ่มร้อนขึ้นไอ้น้ำมันโซฮอล์ที่มันนอนก้นคาบูมันทำไมครับ
มันถูก
ถูกดูดถูกผลักไปใช้งานแล้วมันจะเร่งได้ปกติไหม ทีนี้มาดูคันคลิก อันนี้ก็เปลี่ยนชุดซ่อมเบรกนะฮะชุดซ่อมเบรกบนชุดซ่อมเบรกล่าง เปลี่ยนมือเบรก เปลี่ยนสวิตช์สต็อปเบรกใหม่หมดเลยนะครับนั้นเบรกไฟเบรกไฟท้ายไม่มีนี่คือครูแก้ไขให้หมดนี่เบรก นุ่มนวล นะเมื่อวานมาดูรถเมื่อวานเจ้าของมาดูรถตอนมืดๆเกือบทุ่มหนึ่งก็พอใจเดี๋ยวก็เก็บงานแล้วส่งให้ อ่ะครูเปิดซินแจนะครับคันนี้ไม่มีโช้คมือนะคันนี้เป็นโช้คไฟฟ้าเป็นออโต้โช้คอ่ะครูบีบเบรกหลัง ขออนุญาตอยู่ด้านขวารถ เปลี่ยนเป็นเบรกหน้า อ่า ติดนะครับอ่าแล้วครูเลี้ยวนะทีนี้ครูบิดคันเร่ง เนี่ย ติดใหม่ ติด ครูบิดคันเร่ง
ดับ
ติดใหม่ บิดคันเร่ง
ดับ
ชัดเจนนะ ปัญหาตรงเนี้ย บางคนไม่เข้าใจ ว่าส่วนหนึ่งคือสภาพเครื่องยนต์ของท่าน ส่วนหนึ่งคือเกิดจากน้ำมันตระกูลโซฮอล์ที่ท่านเติมไป ส่วนหนึ่งคือเราจอดรถทิ้งค้างคืนอุณหภูมิเครื่องยนต์อุณหภูมิอากาศมันเย็นมันต่ำอยู่ ท่านก็จะทำไมครับคือติดง่ายเดินเบาได้พลิกข้อมือปุ๊บรถต้องทำไมครับพุ่งหรือวิ่งออกไปอย่างที่ใจเราคิด
อืม วิ่งเลย
มันทำอย่างนั้นไม่ได้ พอมันไม่เป็นอย่างที่ใจเราคิดเราจะทำไมครับแก้ไข ทำอะไรครับไปล้างคาบูไปเปลี่ยนหัวเทียนไปทำนั่นทำนู่นทำนี่ทำไปเรื่อยโดยที่เราไม่เข้าใจธรรมชาติของมันว่า
ทำ
มันเป็นลักษณะอย่างนี้ วันนั้นเดี๋ยวครูจะขออนุญาตติดเครื่องทิ้งไว้ทั้งคู่ประมาณสัก สามถึงห้า นาที ในระหว่างที่ติดเครื่องทิ้งไว้คือครูขออนุญาตหยุดวิดีโอนะครับจะได้ไม่เสียเวลานะอ่ะ อ่ะเดี๋ยวการมารับชมกันต่อนะครับคือครูก็ติดเครื่องทิ้งไว้ใช้คำว่าสักครู่หนึ่งนะครับทีนี้เดี๋ยวเรามาดูคัน มีโอนะครับ โช้คนี้คือครูไม่ได้ใช้แล้วนะโช้คครูปิดไปแล้วนะครับบีบเบรกหน้า สตาร์ทได้ง่ายเลยทีเดียวติดเลย ติดแล้วเครื่องเดินเบาได้ปกติทีนี้ครูจะลองเร่งนะเร่งแบบพลิกข้อมือเร็วๆเลยนะครับท่านก็ดูที่ข้อมือครูก็แล้วกัน
เดินเบาได้
เป็นปกติ ทีนี้มาดู Honda Click บีบเบรก ติดเดินเบาได้นะครับครูเร่งนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับจะเห็นว่า ตอนแรกมันจะสตาร์ทติดยาก เพราะอะไรนะครับหนึ่ง อุณหภูมิอากาศมันต่ำมันเย็น เมื่ออุณหภูมิอากาศมันต่ำมันเย็นอุณหภูมิเครื่องยนต์จะยิ่งทำไมครับเย็น
อืม
แล้วโดยเฉพาะรถที่ระบายความร้อนด้วยน้ำรอบๆกระบอกสูบรอบๆฝาสูบจะมีน้ำทำไมครับโอบอยู่หุ้มอยู่
น้ำ ล้อมรอบ
อุณหภูมิของเครื่องยนต์ที่ระบายความร้อนต้องยิ่งด้วยน้ำต้องยิ่งทำไมครับ
เย็น
ต้องเย็นกว่าระบายความร้อนด้วยอากาศ
อากาศ
ใช้น้ำมันตระกูลโซฮอล์ พอเราจอดรถทิ้งค้างคืนไอโซฮอล์ไปนอนก้นอยู่ข้างล่างก้นถ้วยลูกลอย ก้นถ้วยลูกลอยอย่าเพิ่งเชื่อครูเยอะก็ได้เดี๋ยวเดี๋ยวไปเรียนที่ครูบอกนะครับว่าครูขอค้างไว้ก่อน โซฮอล์มันนอนก้นอยู่ข้างล่างพอเราติดเครื่องครั้งแรก ไอโซฮอล์เนี่ยหรือน้ำมันที่มันนอนก้นข้างล่างถ้าในหนังเอกสารประกอบการเรียนของครูเนี่ยเขาเรียกว่าน้ำมันเก่า มันก็จะถูกดูดหรือถูกดันขึ้นไปก่อน นั่นแหละคือตัวปัญหาส่วนหนึ่ง ติดได้แต่พอบิดคันเร่งจะเอาไปใช้งานมันจะ
วูบ
วูบ สะดุดดับ แต่พอเราทิ้งไว้สักครู่หนึ่งน้ำมันเก่าถูกดูดถูกดันไปใช้งาน อุณหภูมิเครื่องยนต์เป็นไงครับ
สูงขึ้น
สูงขึ้น ทั้งสองคันก็บิดใช้งานได้ตามปกติ แล้วในโลกแห่งความเป็นจริงรถใช้งาน รถใช้งานปกติ มันมีไหมครับติดเครื่องพอเครื่องวิ่งเป็นปกติแล้วอยู่ดีคุณจะอย่างเงี้ย พลิกข้อมืออย่างเร็วอ่ะ คุณก็ทำไมครับหน้าหงายยกล้อสิใช่ป่ะครับมันก็ค่อยทำไมครับบิดคันเร่งไต่ความเร็วขึ้นไป
ค่อยบิด
นั้นท่านที่ใช้รถนะครับแล้วคาร์บูเรเตอร์ของท่านเนี่ยเป็นแบบเนี้ย เอช ยู ซี วี หรือคาร์บูเรเตอร์แบบไดอะแฟรมแบบสูญญากาศ ท่านก็จะได้ทำไมครับไม่ต้องวิตกกังวลว่ารถเป็นอะไร นะครับแต่ถ้าเกิดว่า ล้างคาร์บูเรเตอร์แล้วยังติดยากเหมือนเดิมติดแล้วก็เร่งยังวูบสะดุดเหมือนเดิมที่ท่านก็ต้องไปตรวจสอบต่อว่ามันมีปัญหาอย่างอื่นด้วยหรือเปล่าแต่อย่างที่ครูแจ้งไปคันนี้คือมันสมบูรณ์มากละ ส่วนคันนี้ระยะห่างวาล์วคือครูไม่รู้ ไม่รู้ไม่ใช่ไม่รู้ระยะห่างคือไม่รู้ว่าในสภาพของเขาเนี่ยมันยันมันห่างวาล์วมันรั่วไหม แล้วยิ่งเป็นตระกูลพวกคลิก แน่นอนใช้งานมาสภาพอย่างเงี้ยมันเป็นไปไม่ได้หรอกที่วาล์วมันจะไม่รั่ว พอวาล์วมันรั่วปุ๊บมันจะมีปัญหายิ่งสตาร์ทติดยากยิ่งเดินเบายากไปใหญ่เลยแล้วถ้าเกิดในกรณีเจ้าของไม่ให้เช็คบอกให้ทำแค่เนี้ย มันก็ต้องผลงานก็ต้องเป็นไปตามสภาพที่เราทำนั้นบางคนไม่เข้าใจนะครับคือมาให้ล้างคาร์บูเรเตอร์เปลี่ยนกรองอากาศเปลี่ยนหัวเทียนแต่ความคาดหวังของเขา คาดหวังเหมือนอย่างคัน มีโอ เลยเพราะคันนี้คือมัน overhaul เครื่องวาล์วเวอร์อะไรพวกนี้กระเดื่องที่มันเสียคือเปลี่ยนใหม่หมดเลย เพราะนั้นท่านจะได้มีความรู้มีความเข้าใจที่ถูกต้อง พอเรารู้มีความเข้าใจที่ถูกต้องมันจะได้เกิดความสบายใจอ๋อ ติดเครื่องแล้วถ้ารถคาร์บูเรเตอร์ก็ควรจะต้องทำไมครับ
รอสักพัก
อ่ารอสักครู่หนึ่งเพราะนั้นถ้าเกิดใจร้อนรอไม่ได้ก็อย่างที่ครูบอกคือครูไม่ได้แซะ พูดจากความเป็นจริงถ้าเป็นคนใจร้อนติดปุ๊บต้องใช้งานได้เลยปั๊บขายรถคาร์บูเรเตอร์ทิ้ง แล้วไปออกเป็นรถ
หัวฉีด
หัวฉีด นะครับส่วนท่านใดที่บอกว่าจะเอารถคาบูไปแปลงเป็นระบบหัวฉีด ท่านก็ลองไปพิจารณาเอาเองนะครับ เนี่ย ว่าคำว่าดัดแปลง นะครับ มันไม่เหมือนรถจากที่โรงงานทำมานะฮะ โอเคนะครับก็ขอขอบคุณท่านที่ติดตามรับชมคลิปนี้จนจบขอบคุณมากเลยนะครับสวัสดีครับ